สบายดีพ่อแม่พี่น้องบ่สุขทุกคนเด้อสบายดีสวยๆพี่น้องเอ้ย เนาะตอนนั้นก็จักจักโมงเลยสวยเติบเลยจักว่าสิเที่ยงแล้วบ่จัก อยู่ในใด สิบเอ็ดโมงบ่ละ มึงบ่ลอนกำลังเฮ็ดหยัง
สบายดีพี่น้องทุกคนทุกคน ก็มาแต่เซโนพี่น้องเลย
เฮ็ด
ไปซื้อของ ไปเตรียม ซื้อของกินให้เฒ่าแม่เพิ่น ซื้อของอยู่ของกินของหมักมาไว้ให้เฒ่าแม่เพิ่น สิเฮ็ดเอ่อปลาเข้าไปให้เพิ่นมื้ออื่น ปลาเข้าอันหมอเทียมร่างทรงพี่น้อง หมอเทียมเนาะภาษาบ้านเราเอิ้น
หมอเทียม
ตอนนี้ก็บำรุงเจ้าของก่อนบ่ทันได้กินข้าวเช้าซ้ำ
<laughs> ไปไปหาหมอเขาบ่ให้กินข้าว รอบก่อนนะไปเขาหายเฮา เขาว่ากินข้าวมาอิ่มเลยกวดยังกับหูว่าซั่นอ้าว มันเลยบ่ให้กินว่าบ่ต้องกินข้าวมาแต่เช้าว่าซั่น กำเวรเฮาอีกอดข้าว หิวข้าวจะจ่อย จะได้มาเซโนจังสิเฮ็ดกิน
เดี๋ยวสิเที่ยงเนาะสิสี่
อืม ไม่เผื่อไปเผื่อมาเนาะขี่รถจักรไปเฮาบ่ได้ขี่รถใหญ่ดอก ขี่รถใหญ่มัน เปลืองพี่น้องเอ้ยเปลืองน้ำมันน้ำมันแพง ไก่นี่ก็ไม่ได้ว่า ขายถีบมันเบิดมัน มันใหญ่จังหน่อยก่อนบ่ร้อนอยากเลี้ยงก็เลี้ยงบ่เลี้ยงแล้ว ทั้งเป็ดทั้งไก่โลดบาดนี้ สิบ่เลี้ยงหยังจักอย่าง
เลี้ยงก็สิหามาใหม่บัดนี้ หาขอมาใหม่คันอยากเลี้ยง
บ่บ่บ่ บ่ได้ไปทางใดบ่เลี้ยงเลย
มาบ่
ไปทางใดก็ลำบากนั่นแต่เป็ดไก่ ไปทางใดก็ไปโลดบ่ได้สอนน้ำเป็ด
เวลาอยากมาได้สาเหตุอะไรครับ
ไป ยากมากเลยเฮิงเฮิงหนึ่งก็จะไปซื้อมากินเท่านั้นแหละมันอยากแห้งมากันเลย แค่นั้นแหละ สิอ่อมอ่อมเนื้อพี่น้องเลย เนาะ บ่ได้กินแต่เฮิงเลย
แน่นอนนี่ก็เพราะเพิ่นอีก
ไม่ได้ว่า หากเกิดก็ได้ธรรมดาโส ที่จริงนะเกลือเพิ่นอิ่มมาแล้วครับโส ชาวบ้านบอกอยากโสก็เดี๋ยวกระโดด อันนี้จะเป็นผักอ่อมเฮาเนาะ กำลับพันกีบ พันกีบเงินบาทก็จะได้บ่ฮู้
ถ้วยนี่นะมาไว้เพื่อมาบ่
บ่แล้ว เงินบาทเท่าไรดอนพันหนึ่ง
สามแสนฮะ
อีหยังพันหนึ่งพันกีบไปที่สามเส้น สองบาทบ่
บาทห้าสิบ ประมาณบาทห้าสิบ
บาทห้าสิบอืม ว่าสิปลูกผักปลูกอย่างนั้นก็ยังไม่ได้ปลูกดอกยังบ่ว่างพี่น้องเอ้ยเนาะเราบัดว่างพู้นแหละ
อยู่ป่านนี่แหละ ลูกข้าวเช้าเที่ยงยังได้กิน ข้าวเช้าเป็นข้าวเที่ยงเลยได้นี่
จะบ่อยากเองมันบ่
ข้าวเที่ยงสิเป็นข้าวแลง
บ่หากินข้าวแต่เช้า
เบื่อเด้ <coughs> น่ายเด้ ก็ถ่ายคลิปอยู่ เซโนมาเพราะว่าลบทิปจนเบิดปานใดกู้คืนก็บ่ได้ ถ่ายคลิปเตรียมสิ ไปซื้อของเตรียมสิเฮ็ดพาข้าวให้ เฒ่าแม่ ส้มผักเพิ่นก็ดี
ส่งตีน
ส้มตีนงัว
ขันเองอากาศหนาวเลยบ่ค่อยเป็นจริงเขาขันแต่ มาแต่สวรรค์เมื่อวานนี่มาแล้วก็ขันเลย ซื้อผักมา บ่เป็นเสย ถ้ามันฮอดมันฮอดสมแล้ว เขาบ่เอิ้นอีก
มาเด้อพี่น้องเอ้ย
หิวแห้งเนาะ
พี่น้องป้าลุงหิวแฮง ทั้งหิวแฮงทั้งหงุดหงิดนำคลิปอยู่
โหดเจ้าของ
หงุดหงิดนำโทรศัพท์เครื่อง
เฮาก็ซื้อบ่
อืม
ความจำเต็ม
ความจำมันหน่อยตายแท้
คือว่าแหละโทรศัพท์มันบ่แพงร้อน
ความจำร้อยสิบแปดกิก ร้อยสิบแปดกิกกี่ตัวแหละกันเนี่ยนี่นะ
ฮะเดี๋ยวจะถ่ายมันเลยติล่ะภาพ มันต้องเครื่องละหมื่นสองหมื่นเขาเขา มันจังสิบ่มีเต็มอีกเห็นบ่
หมื่นเอ็ดนั่นคือ
เอาบ่เห็นบ่เขาใส่สองหมื่นบ่มีเต็ม เห็นบ่ของแม่
บ่มีเงินซื้อฮอดสองหมื่น
ของแม่เงินเคยมันสิเต็มไปเถื่อ
แต่หมื่นเอ็ดนี่ก็ยัง ขอขอใส่พอแห้ง
เหลือผลโลด กินยาตัวนี้ กระเทียมยังเป็น ยอมไปกินนะคะเนี่ย
อืม
มันจะโมเป็นกระเพาะ แล้วพี่น้องเลิกกินข้าว แม่นข้าวเช้าหรือข้าวแบบเที่ยงแล้ว
ข้าวแข็ง
หนักเลย
นอนละหมาไว้เลยเป็นหยัง
นอนมาแบบแบบเหนียวคือ
กลับมาครับ
อันนี้พอหอชั่วโมงครับ
ใส่เอาผียังก่อน
ไม่ใช่ นะ อย่า
มันบ่เผ็ด
วิจารณ์บ่เฮ้ย วิหมามันมือซื่อๆ อยากแกงผักเล็กมันนะผมผักเล็ก เงินเพิ่นบ่ป่งบ่นะ
หึ เนี่ย
เล็ก
อือฮึ
ข้าวตัด ข้าวตัด จอยงามันป่งได้
ลืมถือไว้เชียงใครบ่ คลิปที่ถ่ายมื้อไหนยังบ่เห็น เรื่องอะไรนะ
ลบทิมเหรอสิบ่เห็นหยังลบทิม
แล้วมันเลยกำหนดมันน่ะมันลบเองมั้ง
บ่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 จะมาเว้าผู้ใดพาจะเว้านะบ่
มันถึง
หืม ใครพาจะเว้า คนบ่ลบถิ่มบ่ลบดอก คอยถ่ายไว้ในเครื่องคอยให้ สองสามเดือนไว้มันลบ ถ่ายไว้ว่าสิลงไปลงเลย โอ้โหลบถิ่มเถอะ
อืม
มันจะกินนะวะ
ครับ
ไม่ได้กินปลาแดกนะ
กินเองบ่
กินเนี่ย
อืม ได้กินตีนงัว
กินน้ำไหลไปวันไปน้ำ ปุ๊
หมอเมื่อวานเนี่ย ว่าใส่ให้พาดข้อหน่อยเว้ยบ่
หมอเขา บ่เห็น มันเบิ่งบ่คักบ่ มันไว ที่หมอในเชนอเชนอเห็นเบิ่ง อยู่หัน ครึ่งชั่วโมง หมอเห็นเบิ่งว่าเออ ดี ลูกเจ้างามดีงามดี แข็งแรง แต่ทาก้นเด้อค่ะ ผมเข้าใจทาก้นคือหยัง
เฒ่าเฮาได้ล่ะ
เขาเฮาได้
ไปเฒ่ากับบุญโฮม
พอปันกัน เห็นบ่ขากร้อน ใจพาปิดปาก ยังอยู่ เสียแค่ยาว
แต่มันก็เห็นหัว
ว่าบ่ปันกันเหรอ
มันผมงอก
คน
ที่ผมงอกก็มี
บอกให้หมอ คนเหมือนเขาดูแลตัวเอง หมอเขาก็ยอมเอาแหละ
เช้าไปหาเที่ยง
อ่ะ
ถ้าอยากพ่อเฮานี่นะไปแต่เช้าหาเที่ยง ไปเที่ยงหาบ่ายสองเลย
สรุปแล้ว เอ็กโกเนี่ยอยู่เซโนดีที่สุด
อืม
ชัดเจนอีก บอกรายละเอียดค่ะ กำหนดขอดมือใดมือใด น้ำหนักเท่าใดขาควงขาเท่าใด เดือนนี้ทำนี่เดือนหน้าทำนี่ทำนี่ ความใหญ่ของเล็กน้อยน้ำหนักเล็กน้อย บอกเบิด ไม่ได้บอก
พวกนี้ พวกนี้เฮ็ดจะได้แต่เงินเนาะเขาว่า
อืม ป้ายืนยาวเราพี่น้องเอ้ยเนาะ ทำลาพาจากขอบคุณคุณที่มึงชมเด้ออย่าลืมไลค์แชร์
ของเฮ็ดแข่งกับเวลาเนี่ยจะได้แต่เงิน
อืม ถ่ายคลิปก็บ่ได้ลงซ้ำส่งเลยก็ดิ เสียจ่อย กู้คืนก็บ่ได้บ่าวรอน ผลงานบ่าวรอนล้วนๆ บายดีพี่น้อง